ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแสดงวิธีทำข้อ ห้าจุดหนึ่งสาม ครับเรื่องการตัดคานนะครับอ่าจากโจทย์นะครับต้องให้ต้องการให้เขียนแผนภาพของแรง ตัดแรงเฉือนนะครับ กับแรงดัดครับคือ free body ไอ shear force diagram กับ bending moment diagram นะครับ ก็คือ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาเขียน free body diagram ก่อนนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ก็ เขียน มีคาน รูปอาจจะไม่สวยนะครับ ก็พอเข้าใจคร่าวๆก่อนให้เข้าใจคร่าวๆนะครับ ก็ อ่ะ อาจจะไม่สวย อ่ะที่จุดปฏิกิริยา A เนี่ย มันต้องมีแรงปฏิกิริยาเกิดขึ้นอยู่แล้ว อ่ะ คือแรง ในแนวแกน y ผมให้เป็น ay นะครับ แล้วในแรงในแกน x ผมให้เป็น ax และมีแรงอะไรอีก มีแรงที่จุด B เนี่ย หนึ่งร้อย นิวตัน หนึ่งร้อย กิโลนิวตันนะครับ และจุด C จุด C เนี่ยอีก หกสิบ กิโล นิวตันนะครับ และที่จุด D จุด D สังเกตนะครับ เป็นจุดยึดก็จริงแต่มันใส่ล้อนะครับ บนล้อดังนั้น จะมีแค่แรงปฏิกิริยาในแนวแกน y อย่างเดียว ก็ให้เป็น dy ไป อ่ะ แล้วสังเกตนะครับที่จุด ดี ซี เนี่ยเอ้ย ดี อี เนี่ย มันเกิดแรงปฏิกิริยาเอ้ยแรงเกิดแรงแบบบริเวณนะครับ เราต้องทำแรงบริเวณให้เป็นแรง แบบจุดก่อน ยังไงเราก็รวมแรงนะครับ ให้มันอยู่จุดเดียว คือจุดตรงจุด จุดกลางๆนะครับ ของบริเวณแรงแบบบริเวณนะครับ ก็คือ ห้าสิบ ระยะเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ กิโลนิวตันต่อเมตร สี่ เมตร ก็คือ ห้าสิบคูณสี่ หกสิบ กิโลนิวตันต่อเมตรนะครับ ที่จุด กึ่งกลางนะครับ ก็คือ หกสิบ กิโลตัน นะครับ จุดกึ่งกลางเท่าไหร่ นี่ระยะ สี่ ครึ่งหนึ่งของ สี่ ก็คือ สอง ดังนั้น D ถึงแนวแรงเนี่ย ก็คือ สอง เมตรนะครับ อ่ะ พอได้ละเราก็มา ตอนนี้เราไม่ทราบค่า ax ay แล้วก็ dy นะครับ เราก็มาหาค่าก่อน อ่ะ ax สังเกตนะครับ จากสูตร ซิกมา f เท่ากับ ศูนย์ fx เนี่ย มัน มีแค่ตัวเดียว ดังนั้น fx เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นก็ ax ก็ต้องเท่ากับ ศูนย์นะครับ x เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ ได้ละ แล้ว ay นะครับ และ dy ผมจะหา dy ก่อนนะครับ dy หายังไง เราต้อง take moment รอบจุด A นะครับ ก็ sigma moment A sigma moment รอบจุด A ให้โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับ อ่ะ สังเกตนะครับว่า หนึ่งร้อย นิวตันเนี่ย มันทำให้ เป็นตามเข็มเลยนะ ต้องเป็นติดลบนะครับ ติดลบ หนึ่งร้อย ระยะเท่าไหร่ครับ สามเมตร สามเมตรนะครับ สามเมตร ลบกับหกสิบระยะเท่าไหร่สี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่ะ อันนี้ทิศทวนเข็มเป็นบวก เป็น dy dy เท่าไหร่ห้าบวกเจ็ดสิบสอง สิบสอง dy บวกสิบสอง dy อ่ะลบกับหกสิบเท่าไหร่ครับหกสิบ สิบสองบวกสี่ สิบสี่ครับ อ่ะ ได้แล้วเราก็ย้ายข้างสมการนะครับ ก็จะได้เท่ากับว่า a y จะมีเอ้ย dy ดิ dy จะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ เอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนิวตัน สิบกิโลนิวตัน หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนิวตันอ่ะ พอได้ dy แล้วนะครับ เราก็มาหา ay นะครับ หา ay ยังไงก็คือใช้สูตรนี้ครับ ซิกมา fy เท่ากับศูนย์จะได้ว่าอ่ะ ay ผมให้ทิศขึ้นเป็นบวกนะครับ อ่ะ ay เท่ากับเอ้ย ay นะครับ ลบร้อยมีทิศลงนะครับหนึ่งร้อยกิโลนิวตันลบอีกหกสิบกิโลนิวตันบวกเห็นไหมครับทิศขึ้นบวก dy dy เท่าไหร่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนิวตันลบอีกหกสิบกิโลนิวตันยังไม่ต้องใส่อ่ะดังนั้น ay อันนี้เท่ากับศูนย์นะครับอ่ะนี้ต้องอ่ะฮะอ่ะได้ละเท่ากับศูนย์ดังนั้น ay จะเท่ากับว่าเก้าสิบ เก้าสิบกิโลนิวตันอ่ะพอได้ค่าทั้งหมดแล้วอ่ะเขาต้องการให้เราเขียนแผนภาพของแรงนะครับแรงเฉือนกับแรงดัดนะครับก็เขียนเลยครับมันจะเราต้องใช้ได้สองวิธีนะครับคือคำนวณก่อนหรือคำนวณก่อนค่อยมาเขียนกราฟหรือเขียนแผนภาพไปเลยอ่ะผมให้เขียนแผนภาพไปเลยง่ายกว่านะครับก็นะครับคร่าวๆนะอ่ะอันนี้แรง V อ่ะอ่ะสังเกตนะครับว่านี่ x อ่ะเริ่มแรกอ่ะที่จุด A เนี่ยมันมีแรงกระทำเท่าไหร่ครับ A เท่าไหร่เก้าสิบนิวตันนะครับก็ขึ้นมาเลยเริ่มแรกมีเก้าสิบ เก้าสิบกิโลนิวตันอ่ะระยะเท่าไหร่ครับระยะสามเมตร สามเมตรอ่ะ เขียนมาเลยสามเมตร สามเมตรกราฟไอเมตรเป๊ะนะครับคร่าวๆก่อน อ่ะ สามเมตรแล้วเจอแรงที่จุด B เนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยระยะเท่าไหร่สี่เมตรนะครับ ก็หนึ่งร้อยลบเก้าสิบเหลือสิบนะครับ ลงมาอีกสิบ ระยะหนึ่ง อ่ะเท่านี้แล้วกัน อ่ะอันนี้ สิบนะครับนี่คือ ลบสิบอ่ะ ลบสิบอ่ะ แล้วที่จุด C เนี่ยจะอีกหกลบอีกหกสิบนะครับแรงลงอีกหกสิบก็คือลงไปอีกหกสิบนะครับ หกสิบบวกสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับ ลบเจ็ดสิบนะอ่ะตรงนี้เจ็ดสิบระยะอีกเท่าไหร่ อีกห้าเมตรนะครับ ห้าเมตร อ่ะประมาณนี้แล้วกันห้าเมตร อ่ะตรงนี้ สามถึง เจ็ด เจ็ดถึงสิบสองอ่ะ พอตรงเนี้ยมันเจอแรงเลยครับ เจอแรงดีเท่าไหร่แรงดีเท่าไหร่ร้อยสามสิบทิศพุ่งขึ้นก็พุ่งขึ้นเจ็ดสิบลบร้อยสามสิบ เอ้ยเจ็ดลบเจ็ดสิบบวกร้อยสามสิบได้เท่าไหร่ครับได้หกสิบนะครับขึ้นมาอีกหกสิบ เป็นบวกหกสิบนะครับ อ่ะ นี่หกสิบ สองอ่ะสิบสอง อ่ะครับผมแล้วเจอแรงกระทำแบบบริเวณเห็นไหมครับ กระทำบริเวณหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่า หนึ่งเมตรเนี่ยลดลงไปสิบห้ากิโลนิวตัน อ่ะ ดังนั้น หนึ่งเมตรตรงนี้เท่าไหร่ครับมันสี่เมตรดังนั้นลดไปเอาหกสิบตรงนี้ก็ต้องเป็นหกสิบลบหกสิบเป็นเท่าไหร่ครับศูนย์ ตรงเนี้ยที่จุดสิบหก เมตรเนี่ย มันต้องเป็นศูนย์ อ่ะ แล้ว ลดยังไง มันลดแบบหนึ่งเมตรลดออกสิบห้าใช่ไหมครับมันลดลงมาเรื่อยๆดังนั้นเป็นกราฟเส้นตรงใช่ไหมครับ ก็เป็นเส้นตรงไป อ่ะอันนี้สมมติเป็นกราฟเส้นตรงครับอาจจะไม่ตรง คร่าวๆอ่ะเราได้แล้วครับ shear force diagram อ่ะแค่นี้ไม่มีอะไร อ่ะต่อมาเราไม่ เราต้องการหาอะไรครับ bending moment diagram นะครับมาเขียนกันเลย อ่ะ เหมือนเดิมครับ ก็เขียน อ่ะอาจจะไม่ตรงนะครับ ให้พอเข้าใจกันก่อนอ่ะ อ่ะโมเมนต์ อันนี้ x อ่ะครับ จากสูตรนะครับ จากสูตรมีอยู่ว่า โมเมนต์เท่ากับ integrate v dx นะครับจากสูตรนี้นะครับ อ่ะ เรารู้ v ละ m อ่ะ สังเกตนะครับ อ่ะเก้าสิบ อันนี้เป็นกำลังอะไรครับ มันเป็นเส้นตรง กำลังอะไรครับกำลังศูนย์ใช่ไหมครับดังนั้นก็เป็น เก้าสิบ พอ integrate กำลังศูนย์ได้กำลังหนึ่งคือ x จากไหนครับ จาก ศูนย์ถึงสาม ศูนย์ถึงสามอ่ะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับร้อยเจ็ดสิบ สามคูณเก้า สองเจ็ดศูนย์อ่ะ เราได้ละ นี่คือจุดแรก โมเมนต์นะครับ เกิด มันจะไม่เกิดตั้งแต่ศูนย์นะครับ มันจะเกิด จากศูนย์โมเมนต์จากจุดศูนย์นี่เท่าไหร่ศูนย์เอาไปคูณเก้าสิบเท่าไหร่ เป็นศูนย์ใช่ไหมครับดังนั้นไม่เกิดที่จุดศูนย์เนี่ยไม่เกิด แล้วก็ที่จุดสาม สามเนี่ย มันเกิดแรงสูงสุดคือสองร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ขึ้นมาสองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะสองเจ็ดศูนย์อ่ะฮะดังนั้นแรงอ่ะมันจะขึ้นขึ้นมาถ้าแทนค่านะครับ แทนค่าเรื่อยๆจะแทนมันกลายเป็นกราฟเส้นตรงกำลังหนึ่ง สมการกำลังหนึ่งคือเป็นเส้นตรงครับ เส้นตรง แบบอ่ะ ขึ้นมา สมมติเป็นเส้นตรงแล้วกัน อ่ะ พอจุดที่สองก็เหมือนเดิมครับจุดที่สอง อ่ะ มันเท่าไหร่ครับ v สิบ มันคือลบสิบใช่ไหมครับ ก็เป็นจากสูตรเดิมนะครับ ก็ m สองนะครับ เท่ากับ v สองก็คือ integrate สิบลบสิบนะครับ dx อ่ะ ลบสิบ dx ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ ลบสิบ x จากสามถึงเจ็ดนะครับ จากสามถึงเจ็ด จุดที่สามถึงเจ็ดอ่ะ แล้วก็แทนค่าเข้าไป มันจะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบนะครับ สี่สิบ อ่ะ มันคือลบสี่สิบเพราะมันติดลบ อ่ะ มันคือ ดังนั้นโมเมนต์ลดลงมาสี่สิบนะครับ ก็คือ อ่ะ สี่สิบ เจ็ดตรงนี้แล้วกัน เจ็ดนะ อ่ะ ไกลไป ประมาณนี้ เจ็ด อ่ะ สี่สิบ สี่สิบลบร้อยเจ็ดสิบเดี๋ยวเราสองร้อยสามสิบใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะคร่าวๆนะครับ สเกลอาจจะไม่เป๊ะ สองร้อยสามสิบ อ่ะ สองร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะครับ แล้วจุดที่สาม ลงมาอีกเจ็ดสิบใช่ไหมครับ จากจุดเจ็ดนี้ลงมาอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแรงแบบไหน อ่า แรงแบบจุดอยู่นะครับ ก็ลงมาเจ็ดสิบก็เหมือนเดิมครับ m สาม เท่ากับ อ่ะ ผมไม่ integrate อย่างนี้นะ ผมเขียนตัดไปเลยนะครับ ผมว่าเป็นแบบ ลบเจ็ดสิบ x อ่ะ จากระยะเจ็ดถึง เท่าไหร่เจ็ดถึงสิบสอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ อ่ะ ลบสามร้อยห้าสิบดังนั้นมันลดลงไปสามร้อยห้าสิบเห็นไหมครับ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบลบ สองร้อยสามสิบเดี๋ยวเท่าไหร่ครับ อ่ะสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบลบสามร้อยห้าสิบ ก็เหลือลบสองร้อยเอ้ยลบร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ ร้อยยี่สิบที่จุดไหน จุดสิบสอง อ่ะจุดนี้แล้วกันผมให้ตรงนี้สิบสองนะ สิบสองลงมาร้อย อ่ะผมให้ตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นกำลังหนึ่งใช่ไหมครับในนั้นก็เป็นเส้นตรง เส้นตรงจากจุดนี้ถึง ข้างล่างอ่ะ ร้อยยี่สิบนะครับเป็นลบร้อยยี่สิบอ่ะได้ละ ต่อมา มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่สำคัญคือตรงนี้ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันเป็นกำลังหนึ่งอยู่จากสูตรเห็นไหมครับ โมเมนต์มันคือกำลัง บวกกับอีกหนึ่งกำลังครับตรงนี้เป็นกำลังศูนย์ ตรงนี้เป็นกำลังหนึ่งเห็นไหมครับอันนั้นตรงนี้เป็นกำลังหนึ่งตรงนี้ต้องเป็นกำลังสองสมการกำลังสองคือสมการของอะไรครับพาราโบลาใช่ไหมครับอ่ะ ตรงนี้มาคำนวณตรงนี้บ้าง โมเมนต์สี่นะครับเท่ากับ integrate วี ซี วี ซี เท่าไหร่หกสิบ หกสิบเห็นไหมครับตรงนี้หกสิบ หกสิบนะครับเป็นบวกเห็นไหมครับบวก เป็นบวกหกสิบอ่ะ x เพราะเป็นกำลัง กำลังหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับผมให้ x ก่อนเลยใส่ x ไปก่อนเลยเพราะเป็นกำลังหนึ่งอ่ะต้องรู้นะครับ dx อ่ะ พอ integrate ปุ๊บจะได้หกสิบ x กำลังสองนะครับ จากไหน จากสิบสองถึงสิบ หกนะครับสิบสองถึงสิบหกอ่ะ แล้วก็แทนค่าเขาเข้าไป มันก็จะเท่ากับว่า ร้อยยี่สิบพอดี อ่ะ เป็นบวกร้อยยี่สิบนะครับ แล้วตอนนี้จะเขียนกราฟยังไงเอาละ เพราะว่าอ่ะตรงนี้สิบหกนะ มันเป็นกำลังสองใช่ไหมครับกราฟสมการกำลังสองนั้นเป็นพาราโบลาอ่ะประเด็นคือพาราโบลาคว่ำหรือหงาย ใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าพาราโบลาคว่ำใช่ไหมครับ ถ้าพาราโบลาคว่ำ อันนี้ต้องเป็นลบ อันนี้ต้องเป็นบวก เฮ้ย ถ้ามันเป็นบวก ถ้ามันบวกขึ้น ใช่ไหมครับ บวกขึ้น สมการจะต้องคว่ำ ถ้าเป็นลบ มันต้องเป็นหงาย ใช่ไหมครับ อ่ะ ดังนั้นนี่เป็นบวกขึ้นใช่ไหมครับ ก็ต้องเป็นคว่ำ อ่ะ นี่โค้งนะครับ เส้นโค้ง อ่ะ ก็เสร็จแล้วครับ ข้อนี้ shear force diagram แล้วก็ bending moment diagram แค่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นโค้งนะครับ อ่ะฮะ